กิน <laughs> ไม่ได้กินข้าวทั้งวันแหมสี่โมงเย็นแล้วเนี่ย ยายเอาอ่อมมากินวันเนี้ย อร่อมอร่อมอร่อม เอ้าบ่วงก็ไม่ได้เอามาป่ะเนี่ย โอ้ย ตามภาษาเราเนาะภาษาคนไทยป๊าดบรรยากาศ ทำไม yainang มาคนเดียวกับบรรยากาศอย่างนี้ yainang ไม่เข้าใจ yainang น่าจะมากับสามีนะเนี่ย แล้วสา สามียายอยู่ไหน ถนนรถก็วิ่งไป yainang ก็กินข้าวไปมาค่ะมากินข้าวกันโอ้ยโรแมนติกโรแมนติก โรแมนติกหลาย เด้อ่อมอ่อมเด้อค่ะอ่อม อ่อมใส่บะอึใส่ฟักทองอ่อมใส่ฟักทองวันนี้น่ะ ใส่กล่องมา เดี๋ยวมันจะหกใส่รถ ถ้าหกใส่รถเนี่ย yainang ก็ไม่ได้ขับรถอีกนะคะเพราะจะมีแต่กลิ่นปลาร้า นี่ค่ะอ่อม พี่น้อง อ่อมอ่อมอ่อม อ่อมใส่ใส่ไก่ค่ะอ่อมใส่ไก่ นี่ก็ถุงผัก เอามาด้วยเพราะว่าไอ้ เหลือแค่นี้แหละ กระติบข้าวyainang ลอยลงทะเลเด้อบัดนี้ <laughs> ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวจะลอยลงทะเล มาค่ะมากินข้าวกับยาย อืม บรรยากาศ มีเงินล้านก็ซื้อไม่ได้ค่ะบรรยากาศเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ อืม หนาวค่ะหนาว แต่ก็ มีแจ็คเก็ต ถ้ากล้องดับก็ สวัสดีนะคะถ้าไม่ดับก็ไม่เป็นไร อืม คิดถึงทุกคน คิดถึงแฟนๆ คิดถึงพ่อแม่พี่น้องเรา กินกับเพื่อนอย่างเงี้ยคือจะ คือจะสนุก คือจะมีความสุข บ้านเราเรียกมากินข้าวป่าเนาะ กินข้าวป่าเนาะ วันนี้ยายมาเที่ยวคักคัก พามาเที่ยว ยายก็ อย่างว่าล่ะค่ะ เรา แข็งแรงเข้มแข็งกันเข้าไว้เนาะ แต่ชีวิตเราก็ต้องเป็นไปเรื่อยๆค่ะ ยายก็ต้องนำเสนออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พวกเราคลายทุกข์กันเนาะ ดูไปค่ะ ชีวิตความเป็นอยู่ คนอยู่เมืองนอก ก็ไม่ใช่ว่าจะสุขสบายไปหมดทุกอย่าง แต่ดีหน่อยไม่ลำบาก อยากมาหาเห็ดหาหอยอย่างเงี้ยก็ เป็น เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น ฮ็อบบี้ อะเนาะ เป็นเวลาว่างของเรา อือฮึ มะอึ ฟักทองมันมัน อือฮึ อืม หนาว อีกชั่วโมงนึงแหละยายถึงบ้าน ไปถึงก็จะไปรับสามีเด้อ ไปถึงก็จะไปรับแกที่ทำงาน เพราะวันนี้ยายใช้รถเด้อ อย่างนี้แหละเขาเรียกกินข้าวนอกบ้าน <laughs> ของแท้ ยายไม่ไปซื้อกินนะ ยายไม่ชอบพิซซ่า ไม่อิ่มท้อง ไม่อยู่ท้อง กินสิบอันก็ไม่อยู่ ต้องกินอย่างเงี้ย กินเผ็ดๆ เวลาขับรถกลับก็มีแรง แต่ไม่ได้อย่างตรง ตรง ตรงเมาข้าวเหนียวแล้วหลับเนี่ย อืม มีแรงมีแรง กลับคุณเด้อบัดเนี่ย ข้าวอิ่มแล้ว ไปกลับบ้านกัน yainang อิ่มแล้ว yainang อิ่มแล้วกลับบ้านกันเถอะ